สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้ามันคันปากครับ
เต๋าทีพูค่ะ
โชว์ไปกับพบครับ
คันปากไหมคะ
บทปาก
บดปากมากเลยเพราะว่าเมื่อคืนไปทำการโมกมาใช่ไหมคะ
เฮ้ยอุ้ยไม่เอาหรอก
เขาไปอะไรทำอะไรมาบอกคุณผู้ชม
ผ้าฟันคูด
อ่ะเออเอออ่ะเอออ่ะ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 
เลย
อ่ะแล้วว่าทำอะไรมามันบอกว่าไปเดอะอ๋อ
เออ
นะคะนะคะอ่ะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะ
บอกว่าหัวเราะ
22HY นะฮะเซรั่มสุดพิเศษนะฮะเนื้อละเอียดนะคุณผู้ชมนะเป็นเจลนะฮะแต่แห้งไวซึมไวไม่ทิ้งคราบมันนะฮะ
อืม อืม
ลึกตรงจุดลึกตรงปัญหารอยแดงรอยดำหายภายในครั้งแรกที่ใช้นะฮะครั้งแรกหมายความว่ามันจะหายไปประมาณ 5-10% นะฮะมันจะค่อยๆหดตัวจากรอยดำที่มันใหญ่ขึ้นมันก็จะหดตัวรอยดำที่เกิดจากสิวนะคะแล้วก็รอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะส่วนรอยฝ้าต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะใช้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องเครื่องสำอางเซ็ตเก่าไม่ต้องทิ้งทาทับได้เลยนะฮะวันนี้เจ้าของบอกเลยว่าจัดโปรพิเศษค่ะ
1ขวด30 ml ด้วยกันนะครับ1ขวดราคา390 บาทนะครับแต่วันนี้เรามีโปรนะครับซื้อ3ขวดนะฮะราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับรวมถึง
พูดเหมือนอะไรอมอยู่ในปาก
แล้วก็มีอีกโปรหนึ่งนะครับซื้อ5ขวดแถมฟรี1ขวดนะครับราคาเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นเลยนะครับโทรเบอร์นี้นะครับ080 462 8455นะครับหรือที่ไลน์นะที่ 22SY นั่นเองนะครับ
ข่าวบันเทิงข่าวแรกค่ะ
อาจจะพูดอู้นิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานโดนกระแทก
ไม่ไหวนะฮะสองซี่เลยนะฮะ
สองซีกใช่ไหม สองซีกหรือสองไม้
สองซี่
อ๋อนึกว่าสองไม้
ไปผ่าฟันมาอ้าปากเยอะไหม
ไปทำไมถึงต้องผ่าทำไมถึงต้องผ่า
ก็มันปวดไง
มันปวดเพราะว่าฟันคุดมันเขาเรียกว่ามันเคลื่อนที่ไปโดนฟ
จัริง
นอีกฟันหนึ่งแล้วหมอเอ็กซเรย์มามันชนกันแล้วใช่ไหมเลยต้องผ่าออก
ชนนานแล้วมันชนนานแล้วแต่แค่มันปวด
ชนนานแล้วเป็นศึกชนช้างช้างชนช้าง แล้วก็เลยต้องผ่าออกนะคะ
อ่ะมานี่ดีกว่าครับเปิดเรทค่าตัวคนบันเทิงกับอิงฟ้าฮอตมากเลย
อุ้ยอ่านไม่ได้เรื่องเลยอ่ะอ่านให้มันสนุกกว่านี้สิ
ทำไมอ่ะ <laughs> แม่อ่านไหม
อ่านไม่ได้เรื่องเลยอ่ะไม่ได้มันต้องให้อ่านให้ตื่นเต้นเปิดเลนค่าตัวมันต้องให้เสียงแบบเป็นกระเทยหน่อย
เอาอ่านไหม วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ไหววันนี้เล่นใหญ่ไม่ได้นะฮะ
เล่นใหญ่ไม่ได้แต่ของใหญ่เล่นได้นะคะ
เดี๋ยวไหมขาดนะ
ค่ะ
อ่ะเปิด
ไหมหรือ
ไหม
นะคะ
เปิดเลยค่าตัวครับคนบันเทิงอิงฟ้าครับฮอตเวอร์เลยค่าเหนื่อยทะลุเพดานแล้วตอนนี้นะฮะก็ได้มีการเปิดค่าตัวคนบันเทิงนะครับที่โอ้โหหลายคนเนี่ยก็มองว่าคนนู้นจะราคากี่บาทคนนี้จะราคากี่บาทนะฮะเริ่มต้นกันเลยนะฮะเอาไปดูที่ณเดชน์คุกิมิยะ
น้องณเดชน์
ณเดชน์นะครับพระเอกตัวท็อปของวงการบันเทิงมีค่าเหนื่อยนะฮะในการออกงานอยู่ที่ 350,000 บาทต่องาน
350,000 บาทนะคะถึงมือณเดชน์ก็ประมาณ
ต่อไป
300,000 ผู้จัดการเจอเกิดหักอีก
ยาย่าบ้างนะครับยาย่าเองก็อยู่ที่ 300,000 บาทต่องานนะครับ
ต่องานนะคะก็คืออีเวนต์หนึ่งนะคะ
ใช่ครับพีพีบิวกินนะฮะที่ปังสุดๆตอนนี้ค่าเหนื่อยออกงานคู่นะครับสูงถึง 450,000 บาทต่องานเลยทีเดียว
น้องก็จะแบ่งกันคนละ200,000นิดๆนะคะที่เหลือก็หักเข้าบริษัทค่ะ
ใช่หรอ
ใช่ค่ะเขารับงานบทต้องผ่านบริษัทนี่คะ
ไม่ใช่คือไม่ใช่หมายถึงว่าคนละ 450,000 หรอ
ไม่ใช่ค่ะคู่ค่ะงานคู่ค่ะคู่ก็คือคนละ200,000นี่คะ
หรอ โอ้หรอ
คนละ200,000 250,000แบ่งบริษัทแล้วก็ไม่ต้องมานั่งดูว่าบริษัทอ่ะ15หรือ 30% ถ้า 15% น้องก็จะได้ประมาณ200,000นิดๆนะคะคนละ200,000นิดๆนะคะเพราะมันต้องหักค่าบริษัทเนี่ยเวลาน้องไปมันต้องมี AR PR คอยประกบไงรถต้องมาประกบไงช่างหน้าช่างผมก็ต้องทำงานไงมันเป็นค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะต่อค่ะ
ครับ ต่อไปครับไปกับซีแล้วก็นูนิวบ้างนะครับซีนูนิวเนี่ยอยู่ที่งานคู่อยู่ที่ 400,000 บาทต่องานนะฮะ
อ่ะก็ถึงน้องก็ประมาณแสนกว่าบาทต่อคนนะคะ
นะครับปิดท้ายอะไรนะ
แต่ ก็ต่อคนมันก็ต้องแบ่ง AR PR ด้วยไงแล้วเขาตัดเข้าบริษัทไง
โอ้โหนะฮะถือว่าเยอะมากเลยนะปิดท้ายนะครับที่อิงฟ้าวราหะดีกว่า
ค่ะชั่วโมง
อิงฟ้านะฮะรองอันดับ1 MissGrandInternational 2022 ที่นาทีนี้ไม่มีใครฮอตเท่ากับเธอแล้วครับเพราะตอนนี้ในอิงฟ้านี่มีการจับจองครองทุกอีเวนต์ไปเรียบร้อยแล้วเรียกค่าตัวนะครับทำงานต่อ1ชั่วโมงสูงพุ่งนะฮะโอ้โหแซงหน้านางเอกรุ่นพี่ไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย rate ค่าตัวอยู่ที่ 700,000 บาทนะฮะ
700,000 บาท 700,000 บาทหัก 30% เข้าบริษัท MissGrandInternational นะคะ 30% 700,000 ก็น้องก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ 600,000 นิดๆนะก็ได้จุกอยู่นะคะ
ครับ
ร่ำรวย
ครับ
นะคะเพราะว่าพี่วัดเขาก็มีทั้งทีม AR PR เลขาแล้วก็มีรถประจำตำแหน่งให้ไปด้วยนะคะมีคนประสานงานก็ต้องให้เขาเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายของทางบริษัทที่ออกให้ค่าแต่งหน้าค่าทำผมด้วยแล้วก็ค่าเสื้อผ้าด้วยแต่ละทีมแต่ละงานไม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ต้องมาดูว่าน้องต้องขึ้นทำอะไรบ้าง
อืม
ร้องเพลงไหมเต้นไหมหรือว่าใน1 ชั่วโมงไลฟ์สดขายของอย่างเดียว
อืม
ก็แล้วแต่ค่ะ
แล้วทำไมคนอื่นเป็นงานแต่ทำไมอิงฟ้าเป็นรายชั่วโมง
มันแล้วแต่คนค่ะเขาเรียกว่าถึงชั่วโมงเนี้ยบางคนเขาก็คิดเป็นชั่วโมงเพราะว่าชั่วโมงเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าอิงฟ้ามาเนี่ยยอดคนซื้ออย่างเงี้ยสมมุติว่าคนซื้อ
เออ อืม
สมมุติว่าอิงฟ้าไปขายทองอย่างเงี้ยร้านทองเขาจ้าง700,000น่ะวันนั้นร้านทองอาจจะได้
อืม อืม
ขายได้ประมาณ3 ล้าน700,000นี่ก็คือแบ่งให้อิงฟ้าไง
อืม
กับบริษัท MissGrandInternational ไง
อืม
นั่นแหละแล้วก็ร้านทองเขาก็ได้กำไรอยู่แล้วไงเหนาะๆไง
ครับ
เพราะว่าเขาดูจากยอด follow ยอดคนเข้ามาดูไง
อื
ถ้าคนเข้ามาดูเยอะก็ยอดขายมันก็จะได้เยอะไง นั่นแหละค่ะ
นะฮะก็เห็นว่าข่าวนี้พอเป็นกระแสไปเนี่ยพี่ณวัฒน์นะเช้ามาก็ขึ้น
นะฮะ
story เลยนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ก็คุณส่งไปให้ไง
เออ
คุณส่งไปให้
ภูมิใจเลย
นะฮะ
งานนี้ก็เปิดเรทค่าตัวกันไปนะฮะ
ค่ะนะคะ
ในขณะเดียวกันนะฮะลูกสาวอีกคนหนึ่งของพี่วัดอย่างมาริมาเองนะครับที่ตอนนี้อยู่มาเลเซียนะฮะ
มาเลเซีย
ในเวที Miss Tourism International นะครับอันนี้ก็ไปประกวดไปมาหลายวันแล้วไม่ใช่เพิ่งไปนะ
ใช่ค่ะ
ยังไงไม่ได้เชียร์หรือเปล่าหรือได้ดูหรือเปล่าเวทีนี้
คือ Miss Tourism เนี่ย มันประกวดก็คือเป็นการท่องเที่ยวนะคะ มันประกวดการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยการประกวดเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามผ่านเว็บไซต์ของเขาอะนะคะเขาน่าจะมีเว็บไซต์แต่ว่าเขาก็จะชอบสไตล์แบบมาริมาเนี่ยแหละค่ะนะคะ สวยๆขาวๆหวานๆอย่างเงี้ยแหละค่ะก็ส่งเป็น taste ของ tourism ไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะถือว่าน้องก็เห็นไหมแต่งตัวเก่งเห็นไหมล่ะสวยทุกวันเลยนะคะเขาเต็มที่เพราะว่าสมัยก่อนเขาก็อยากจะเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวแกนไงแล้วณวันนี้เขาก็ได้เป็นครอบครัวแกนเขาสวยสุดนะในกลุ่มเนี้ย
ครับ
ลองจากเขาน่าจะเป็นเวียดนามนะ ลองจากมารีมานี่คือเป็นเวียดนามแต่คนนี้หน้าเหมือนอีโอมเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
มาดากัสการ์น่ะ
คนไหนอ่ะ
<laughs> หน้าเหมือนมึงเลยอีโอมมาดากัสการ์น่ะ
คนไหน
<laughs> มึงก็อ่านดูสิภาษาอังกฤษมึงเก่งกับกูอีกอะ
อ๋อ
มาดากัสการ์น่ะ
อ๋อไม่เห็นเหมือนเลย
เหมือนหน้าคล้ายมึงเลยอีโอม
โอ้เหมือนคนนี้
มึงเหมือนนี่
ยูกันดา
ไม่เหมือนมึงเหมือนมาดากัสการ์ นะคะ ถ้าเกิดรวมเซตนี้ก็มารีมากินรอบวงนะคะแต่มิสทัวร์นี้ก็ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ค่ะนะคะไม่รู้ค่ะบางทีสวยตกตลกได้ก็เยอะค่ะนะคะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
เอาแน่เอานอนไม่ได้กับมิสทัวร์
ไม่มีเกณฑ์ชัดเจน
แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม
อ๋อแล้วเขาไม่มีเกณฑ์เลยเลยไง
ไม่มี
อ๋อแล้วเขาวัดจากอะไรวะ
สวย สวยยังตกเลยมึง
แล้วเขาวัดจากอะไร
วันไหนที่อีบ่าวปาลาวีไปก็ไทยแลนด์ตกวันไหนที่มันไม่ไปไทยแลนด์ก็เข้า ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนั่นแหละค่ะ
โอเคนะฮะ
นะคะ นะ
มาต่อกันที่คุณแอน จักรพงษ์ดีกว่านะฮะคุณแอน จักรพงษ์นะครับพบนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วเรียบร้อยนะครับก็เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือกันนะฮะอยู่ภายใต้กรอบความร่วมมือเพื่อพัฒนาแนวทางความเป็นไปได้นะครับสำหรับประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพการประกวดนางงามจักรวาล 2023 นะครับแล้วก็มีการบูรณาการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะฮะด้วยมิติทางวัฒนธรรมผ่านกรอบเวทีการประกวดนางงามจักรวาลมุ่งเน้นอะไรรู้ไหมแม่
มุงอะไรคะ
มุ่งเน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสร้างรายได้ ให้กับประเทศจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักที่ทำรายได้หลักให้กับไทยแลนด์ของเรานะฮะ
ค่ะ
ด้านของนะครับคุณแอน จักรพงษ์เองบอกว่าให้ความเห็นแบบนี้ว่าหลังจากที่การปรึกษาหารือเนี่ยการประกวดนางงามจักรวาลก็จะช่วยดึงดูดนะครับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามายังประเทศไทย
อืม
และก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยสู่เวทีโลกมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และแน่นอนว่า จะมีการสร้างเม็ดเงินกับการท่องเที่ยวให้กับประเทศได้อย่างมหาศาลนะฮะด้วย Content Marketing นะครับคือการประกวดนางงามจักรวาลนั่นเอง
อืม
จักรวาลก็จะกลายมาเป็นตัว Content Marketing เป็นเสาเข็มของการท่องเที่ยว เงินทองก็จะไหลเวียนเข้ามาเพราะว่าเปิดประเทศแล้วหลังโควิด ปีหน้าน่าจะต้องมีนักท่องเที่ยวเนี่ย 25 ล้านคนแน่นอนนะฮะ
ค่ะนะคะ
ต้องกางไว้เลย
ก็ต้องมาดูกันว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะมีงบประมาณหรือเปล่า
จะช่วยหรือเปล่าเหรอ
จะช่วยหรือเปล่าเพราะว่าตอนจัดครั้งแรกเนี่ยปี
อืม
1992 เนี่ยอันนั้นเอกชนจัดนะคะเอกชนเป็นคนจัด
อืม
รัฐบาลก็ได้แค่เฝ้ามองเฝ้าดูพอมีมา 2005 ครั้งที่ 2 ที่จัดเนี่ยเป็นสมัยของท่านทักษิณชินวัตร ก็รัฐบาลเป็นเจ้าภาพ
อืม
อันนั้นก็มีงบมหาศาลแล้วก็เป็นการจัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่บริษัท Miss Universe มามีมา 70 ปี
ครับ
พอครั้งที่ 3เนี่ยก็จะเป็นการร่วมหุ้นร่วมทุนของพี่ตีแมทชิ่งนะคะพี่ตีแมทชิ่งนะคะเป็นคนจัดเนี่ยนะคะ
อืม
เราไม่แน่ใจว่ารัฐบาลช่วยเยอะมากน้อยขนาดไหนในยุคนั้นนะคะแต่ว่าถือว่าก็จัดออกมาได้
อืม
ดีเลยนะคะแต่ว่าถ้าดีที่สุดต้องปี 2005 นะคะ
อืม
2005 ก็คือรัฐบาลเป็นเจ้าภาพจัด แต่ตอนหลังๆเนี่ย หลากหลายประเทศเนี่ยส่วนใหญ่รัฐบาลไม่ค่อยได้จัด
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยก็แค่สนับสนุนอยู่ข้างนอก
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้แค่ เขาเรียกเอกชนมาร่วมหุ้นร่วมทุนกันจัดมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
ก็เป็นงานอีกหนึ่งงานที่หนักนะคะในสภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อทั่วโลกในสภาวะสงคราม ที่มันกำลังจะดีขึ้นในสภาวะโรคระบาดที่บางประเทศก็ดีขึ้น
อืม
แล้วก็ในบางประเทศก็ยังติดกันงอมแงมอย่างในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่
ครับ
ก็ยังมีการติดกันอยู่นะคะก็ถือว่าก็เป็นอีกทิศทางที่ดีค่ะนะคะในเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวนะคะก็ช่วยๆกันนะเพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเขาได้เห็นเขาเรียกว่าความสวยงามของวัฒนธรรมไทย
อืม ครับ อ่าฮะ
นะคะอย่าให้เขาคิดว่าประเทศไทยเรามีดีแค่ sex tour
อ่า
นะคะ เพราะว่าเวลาเขาพูดถึงไทยเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นวัตถุทางเพศแต่จริงๆแล้วมีวัฒนธรรมเราขายวัฒนธรรมนะคะเราขายอาหารเราขายสถานที่ท่องเที่ยวเราขายความงดงามของบ้านเมืองนะคะความมีระเบียบวินัยของบ้านเมืองความสะอาดของบ้านเมือง
โอ้โห อืม ครับ อืม
เรื่องของ sex tour เนี่ยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแค่กลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่มากันนะคะ
ครับ
อย่างโอมอย่างเงี้ยนะคะก็เวลาไปพัทยาก็เลิกนะคะ
ครับ เออ
คำว่า hello welcome อะไรเงี้ยต้องเลิกพูดนะคะมันดูไม่ด
เออเออ เป็นการฝึกภาษาอังกฤษ
ี มันก็ฝึกได้หลายแบบนะคะ
เออ ครับก็ไปฝึกกัน
hello welcome have do have condom
เออ เออนั่นแหละเนี่ย
นะฮะ
ได้ก็คือเป็นการฝึก
<laughs> ฝึกภาษาอังกฤษ
สื่อสาร
เป็นการฝึกหรือเป็นการท่องกูดูว่าเป็นการท่องนะ
เป็นการฝึก ท่องมาจากบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ท่องมาจากบ้านนะคะ
มารวดเดียวเลยไง
ถูกต้องค่ะนะคะก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะให้ประเทศไทยเราเป็นอันดับหนึ่งของการท่องเที่ยวค่ะนะคะ
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ 22HY ค่ะ
ครับผมว่าใครที่อยากดูแลเรื่องของผิวหน้าแม่ใช้หมดยังอ่ะเขาให้ไปอ่ะ
เนี่ย โอ้ยเพิ่งเปิดใช้นะคะใช้ทุกคืนคุณผู้ชมนะฮะหน้ามันจะใสแล้วก็รอยแดงรอยดำมันจะจางลงนะฮะ
อ๋อเหรอ เออ ครับ
ครั้งคืนแรกเนี่ยก็มาหายประมาณ 5% แล้วนะคะมันต้องใช้เรื่อยๆเรื่อยๆพอรอยแดงรอยดำมันจางเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่ได้ตามมาคือบริเวณทั้งหน้าทั้งหมดเนี่ยนะฮะหนึ่งมันแต่งหน้าได้ง่ายขึ้นสองเนี่ยมันไม่เหนียวไม่มันนะฮะมันแห้งไวซึมไวและมันรักษาตรงจุดและที่สำคัญเนี่ยนะคะมันมีตัวไฮยาด้วยนะฮะที่จะทำให้ริ้วรอยเล็กๆเนี่ยมันตื้นเขินขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้จัดโปรพิเศษ1ขวดก็ส่งฟรีค่ะ
อืม อ่า 1ขวด 30 ml ด้วยกันนะครับราคาเพียง 390 บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีโปรนี้นะครับซื้อ 3 ขวด ราคาพิเศษเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นครับมีเซ็ตชุดใหญ่ด้วยซื้อ 5 ขวดแถมฟรี 1 ขวดครับราคาเดิม 3,000 กว่าบาทไม่ขายนะครับหรือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นเองส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นนะจ๊ะโทรเลยครับ 0804628455 นะครับหรือที่ right@22h1 เองครับ
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ